ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้วงดนตรีหมอลำต้องงดการแสดงเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อ ทำให้นักแสดงว่างงาน ด้านสาวหมอลำโอ๋ กัลยาณี ศรีนคร หรือนางสาวกัลยาณีทองวง ได้พลิกวิกฤตช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด เปิดร้านส้มตำ ชื่อร้านราชนีตำซิ่ง โดยเปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดเมื่อปีที่แล้ว เป็นการหารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ระหว่างรอให้มีงานเข้ามาประกอบกับตนเองชอบส้มตำ จึงมีแนวคิดเปิดร้านส้มตำขึ้นมา โดยมีสูตรปลาร้ามาจากคุณแม่ และทำรสชาติที่ตนเองชอบ เน้นรสชาติที่เผ็ดนำและนัวตาม ไม่หวงเครื่อง จะเน้นที่สีสันของส้มตำให้น่ารับประทานด้วย ซึ่งจะใช้พริกสามแบบคือ พริกสด พริกแห้ง และพริกปั่น เอาใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบส้มตำ รสเผ็ดจัดจ้าน แซ่บขาดใจส่วนเมนูเด็ดของทางร้านที่ลูกค้าชื่นชอบคือ เหลาทะเลรวม ตำป่า ตำลาวเป็นต้น สำหรับพิกัดของร้านตั้งอยู่ที่ถนนอุบลตราการ ก่อนถึงแยกโนนหงทอง ติดกับร้านสูตรทรงสมัย หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หก แปด หรือที่เพจราชนีตำซิ่ง ทั้งนี้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทางร้านได้มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกวัน ลูกค้าที่มาซื้ออาหารที่ร้านจะต้องสวมใส่แมสก่อนเข้าร้าน ลูกค้าสามารถนั่งทานได้ แต่ให้นั่งเว้นโต๊ะ และก่อนเข้าร้านทางร้านได้มีเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าทำความสะอาด ทั้งแบบเจลและแบบฉีด หน้าร้านมีฉากกั้นเชื้อโรค นอกจากนี้ยังสามารถสั่งส้มตำผ่าน Grab Food ได้อีกด้วย โดยใช้ชื่อร้านส้มตำราชนีตำซิ่ง
เอ่อ ช่วงที่ว่า เอ่อ โอ๋บ่มีงานน่ะค่ะ ประมาณว่า เอ่อ ช่วงโควิดปีแรกอะค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ หาแนวเฮ็ดก่อนนะ เออ แล้วตัวเองอะชอบกินส้มตำมาก แบบชอบมาก ๆ เลย ก็เลยแบบว่าได้มาทำร้านส้มตำค่ะ ได้มาเปิดร้านส้มตำ แต่ว่าก็มีปลาร้าแบบว่ามี เอ่อ คุณแม่อะค่ะ เป็นแบบให้ ให้คำปรึกษาค่ะ เรื่องแบบว่าทำปลาร้า ก็เลยแบบว่าได้มาปรับสูตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เริ่มมา แล้ว แล้วก็ เอ่อ ได้มีแบบตำทะเล ตำอะไร ตำเหลา อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดึง ๆ ๆ ๆ พวกเครื่องทะเลที่อีสานไม่ เอ่อ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะค่ะ ก็เลยได้ ได้มาทำด้วยความชอบตัวเองด้วยค่ะ เอ่อ รสชาติที่ร้านก็จะเป็นเผ็ดนำค่ะ เผ็ดนำ เผ็ดมาก ๆ แล้วก็นัว นัวตามค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ สอง รสชาติ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้แบบว่า เอ่อ เปรี้ยวหวานก็ระบุได้ค่ะ ก็ ก็ ก็จัดให้ได้ค่ะ ค่ะ เมนูแนะนำเหรอคะ ก็จะเป็นเหลาทะเลรวม เหลาทะเลรวม ตำทะเลรวมค่ะ ประมาณเนี้ย สอง สอง อย่าง แต่ว่าส่วนมากลูกค้าก็จะเน้นแบบงบ งบน้อย ก็จะแนะนำให้เป็นแบบตำป่า อย่างเงี้ยค่ะ เป็นตำป่า มากกว่าค่ะ งบน้อยๆมันก็ได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าร้านเราเน้นปริปริมาณมากๆค่ะ เพราะมะละกอเอามาจากสวนเลยค่ะ ก็ป้องกันนะคะ ก็งดงดให้นั่งทานที่ร้านค่ะ แต่ว่าช่วงโควิดมาใหม่ๆก็ก็ประมาณเราก็มาพ่นยาค่ะพ่นยาฆ่าเชื้อทุกสิ่งทุกอย่างคือเราจัดการหมดเลย แล้วก็มีฉากมีอะไรเอ่อกันเชื้อลงเชื้อโรคแล้วก็เอ่อใส่แมสด้วยมีเจลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ป้องป้องกันได้ประมาณส่วนหนึ่งอะค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่เส้นเอ่อถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ขาขาออกนะคะ อยู่เอ่อเส้นหน้าวัดโนนหงทองค่ะ ก่อนถึงสี่แยกบ้านโนนหงทองนะคะ ประมาณเลยเลยเส้นหน้าวัดโนนหงทองอยู่ประมาณหกร้อยเมตรค่ะ อยู่ซ้ายมือถึงเลยค่ะ อยู่ข้างร้านทรงสมัยค่ะ ร้านราชนีตำซิ่งจ้ะ
ติดต่อร้านยังไงบ้างครับ
เอ่อโทรเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เพจค่ะ ราชนีตำซิ่งค่ะ ติดต่อได้ค่ะ และเอาสำเนียงมาเรียงรอย ให้แฟนคอยจำไว้ว่า เสียงนี้จากโอกัลยา ให้แฟนแฟนยังจื้อไว้ ในใจเจ้าคู่สู่คน ฝากไว้ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ